สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาทำหน่อไม้ค่ะพี่น้อง มากมาก นี่นะคะ ลุงมนตัดมาให้มื้อนี้ ว่าห่างมาสองสามวันน่ะ ก็เลยอั่นตัดซะ อันนี้ยังว่าตัดแบบเกรงใจนะคะ ยังอยู่นำต้นมันอีกหน่อ ประมาณต้นละหน่อสองหน่อนะคะ อันนี้คือตัดแบบเกรงใจนะคะ ตัดแบบเกรงใจคนทำนะเนี่ย นี่แหละค่ะ <laughs> ตัดแบบเกรงใจคนทำนะ ได้สิบห้าเอ้ย ดูว่ะ มาค่ะ มาทำนำกัน มาช่วยแน่ เดี๋ยวเอาให้หน่อขาวๆยั่วๆนะคะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่สวนค่ะ สวนที่สวนผักนะคะ ด้านหลังฝั่งนู้นนะคะ สวนผัก วันนี้เราก็สิมาปอกหน่อไม้ เตรียมทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองก็ คนมาขอเรื่อยๆนะคะ เราก็ให้นะคะ เราก็ไม่ได้หวง <laughs> แล้วก็ให้นะ เขาก็จะมาซื้อละ แต่ว่า เราก็มีน้ำใจ ให้ ให้ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวอัน พอทุกคนมีทานแล้วนะคะ ก็ กรอกใส่ขวดแล้วค่ะ บางคนเพิ่นก็ไปกินกับน้ำพริกกะปิเนาะ กินกับน้ำพริกกะปิ มื้อนั้นตำน้ำพริกกะปิแซ่บแซ่บ หน่อไม้ก็ยังหวานเลย อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆเลย เนี่ยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็เอามีดน่ะปอกตรงเขียวๆมันออกเด้อค่ะ ปอกเปลือกนอกมันออก นี่นะคะ วิธีการปอกหน่อไม้ของเรา บางคนเพิ่นก็สิปอกไวกว่านี้เนาะ เนี่ยค่ะ ยอดอ่อนๆ เราก็สิได้ทำหน่อไม้บัดนี้ ทำหน่อไม้นะคะ ต้มจงต้มจิ้มแล้วก็ว่าไปนะคะ ต้มจิ้มน้ำพริกนี่ค่ะ ได้แล้ว สวยไหมคะ ป๊าด เสียงฟ้าพี่น้องเอ๋ย มาชมหน่อไม้เด้อค่ะ อันนี้เราก็สิสับหน่อไม้เนาะ เราก็สิสับหน่อไม้เด้อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ได้สามถังนะคะ เดี๋ยวจากนั้นเราก็ทำการแช่น้ำเกลือนะคะ ไว้สัก หนึ่งถึงสอง คืนค่ะ แล้วก็ค่อยมาคั้นหน่อไม้ดองจ้า สับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเกลือใส่ เกลือใส่ลงไปเด้ออันนี้เป็นสูตรสำหรับหน่อใหญ่หน่อกิมซุงเลยนะคะ มันจะได้ไม่เน่า แล้วก็เอาน้ำใส่ค่ะ แต่ถ้าเป็นหน่อน้อยๆ หน่อ หน่อน้อยๆที่แบบ เขาเรียกหน่ออะไรล่ะ หน่อน้อยๆอ่ะ หน่อไผ่น้อยๆอ่ะ ไม่ต้องแช่เกลือก็ได้ อันนั้นเราทำแต่เป็นสูตรตั้งแต่ปีแรกเลยนะคะ อันนี้คือสูตรหน่อไม้สำหรับกิมซุง ซึ่งกิมซุงมีน้ำในในตัวเยอะมาก เราเคยทดลองทำปีที่แล้วเน่า เน่าก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราใช้สูตรนี้ไม่มีเน่าค่ะ อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ ทุกคนลองไปทำได้นะคะ เราจะใส่เกลือก่อน แล้วก็น้ำใส่ แช่ไว้หนึ่งถึงสองคืนนะคะ บ้านสวนลุงมนก็แช่คืนเดียวค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาทำก็แช่ไว้สองคืน บางคนก็แช่สาม แต่ว่าของเราแช่ประมาณคืนหนึ่งก็พอ ไม่ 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 ไม่ต้องการ ไม่ต้องแช่เยอะนะคะ โอเค ให้น้ำท่วม ใส่น้ำนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็คน คน ให้เกลือมันทั่วเข้าไปในน้ำนะคะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อย แล้วก็วางนะคะ วางทิ้ง กระด้งมาปิดไป กระด้งมาปิดไป กระด้งมาปิด ปิดเลยแบบนี้ทิ้งไว้เลยค่ะ หนึ่งคืน สองคืน สามคืนก็ได้ นะ แบบนี้เด้อ หนึ่งคืน สองคืน หรือสามคืนก็ได้นะคะ แบบนี้เลยจ้า เสร็จขั้นตอน